มะยม โอ้ย ดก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  ดก มะยมดกมาก โอ้ย ดกจนกิ่งหักจ้ะ ดูดู ป๊าด ดกไหมจ้าทุกคน ดกบอดิ มะยม โอ้ย ดู ดกหลายดกแน่ นะ ปาติโท คือดกแท้ โอ้ย อ่อนสอนมะยมจ้ะ ดู ดกมาก มาเด้อ มาเด้อ มายั่วยั่วของชาวบ้านเขาค่ะ <laughs> พามายั่ว อุ้ย ทำไมมันดกอย่างเงี้ย ดูดิ โอ้ย อ่อนสอนดิ อ่อนสอนดิ คือดกแท้ นี่จ้ะ ดกปะ มาค่ะ ปลาไก่บายอินเดีย เพื่อนรุ่ง in Austria <laughs> เดี๋ยวไปเรียกผิดอีก <laughs> ป๊าด